แต่ตอนนี้องค์ความรู้มันถูกใช้เป็นวาทกรรมเป็นเครื่องมือในการเอาชนะว่าของเขาเนี่ยเก่ากว่าเพราะว่ามันเป็นยุคในช่วงแบบที่สร้างนครวัดนครธมในขณะที่คนไทยเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นในยุคสุโขทัยเป็นคนที่อพยพลงมาพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครกันแน่ตอนนี้เราต้องมีสองร่างครับร่างหนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นบัณฑิตในขณะที่อีกร่างหนึ่งเราก็ต้องพร้อมที่จะเป็นนักสู้ สงครามของวาทกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลกัมพูชาเข้ามา เคลมมรดกของเราชุดไทยโขนมวยไทยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มันทำให้ ของเราจะตอบโต้ไปฮะ พอเราตอบโต้ไปเนี่ยเกรียนคีย์บอร์ดของขแมร์ แล้วก็ทาง IO ของรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลย ตอบโต้กลับมาอีกทีนึงว่าของเขาเนี่ยเก่ากว่าเพราะว่ามันเป็นยุคในช่วงแบบที่สร้างนครวัดนครธม ในขณะที่คนไทยเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นในยุคสุโขทัยเป็นคนที่อพยพลงมาจากจีนตอนใต้แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานการที่เขาพูดถึง เนื้อหาในแบบเรียนเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าแบบเรียนของเราเนี่ย สาเหตุที่มันเริ่มต้นจากสุโขทัยเป็นหลักเป็นเพราะว่ามีรายนามกษัตริย์เท่านั้นฮะคือเรามีรายนามกษัตริย์เนี่ยชัดๆแค่จากสมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือในยุคทวารวดีหรือว่าสุวรรณภูมินะ แล้วก็หลังจากทวารวดีก็คือในยุคขอมเนี่ยคือเราไม่มีรายนามของกษัตริย์ที่คลองละโวเป็นต้นอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้ในแบบเรียนเนี่ยมันไม่ปรากฏ คราวนี้พอในแบบเรียนไม่ปรากฏเนี่ยก็เลย คล้ายๆว่าเสียเปรียบเนาะ เสียเปรียบเวลาที่มันเกิดสงครามวาทกรรมอันนี้คือที่มาแล้วก็เลยทำให้คนไทยส่วนหนึ่งนะครับตอบโต้กลับไปว่าคือที่จริง ของเขาเนี่ยที่มีรายนามกษัตริย์ใน สมัยเมืองพระนครเนี่ยไม่ใช่คนเขมรโบราณ นะครับ แต่ว่าเป็นคนขอมคราวนี้ทางเกรียนขแมร์เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่นะเขมรโบราณเนี่ยมันมาจากนักวิชาการไทยพูดเลยนะเห็นไหมว่านักวิชาการไทยยังพูดเลยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับคนไทยเนี่ยแตกเป็น2กลุ่มเป็นทีม A ทีม B ก็แล้วกัน คือทีมหนึ่งอ่ะก็พยายามจะตอบโต้กับขแมร์ในขณะที่อีกทีมหนึ่งอ่ะก็ตอบว่านักวิชาการไทยว่าทำไมไปใช้คำว่าเขมรโบราณมันเหมือนไปเข้าทางเขา สถานการณ์ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณนี้ฮะจะเห็นได้ว่าองค์ความรู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ เพื่อศึกษาให้เข้าใจแบบบัณฑิตนะมันก็เรื่องนึงแต่ตอนนี้องค์ความรู้มันถูกใช้เป็นวาทกรรมเป็นเครื่องมือในการเอาชนะพอมันอยู่ในสถานะแบบนี้เนี่ยตอนนี้เราต้องมีสองร่างครับ ร่างหนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นบัณฑิตในขณะที่อีกร่างหนึ่งเราก็ต้องพร้อมที่จะเป็นนักสู้ คืออีสานเนี่ยถ้าจะแบ่งอารยธรรมมาแบ่งเป็นได้เป็นหลักๆเป็น5ยุคเนาะ ก็คือในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่พบเครื่องถ้วยแล้วก็พบหลุมขุดค้นเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็มีกลุ่มประชากรหนาแน่นด้วยนะในอีสานเราพบเครื่องถ้วยครับบางส่วนที่มันเหมือนกันกับที่พบในกัมพูชา
ครับ ครับ
ในขณะที่บางส่วนเนี่ยอย่างเช่นเครื่องถ้วยพิมายดำอ่ะ มันจะเหมือนกันกับที่พบในละโวแล้วก็สีเทพ
ครับ
มันหมายความว่าผู้คนในอีสานใต้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์อ่ะมันติดต่อสองทางครับก็คือทั้งกัมพูชาทางหนึ่งแล้วก็กับภาคกลางในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทางหนึ่งอันนี้คือยุคที่ 1ยุคที่2นะครับก็คือจะร่วมสมัยกันกับเจนละก็จะมีจารึกของพระเจ้าจิตรเสนในยุคนี้ถือว่ามันมีการติดต่อสัมพันธ์
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
กับพื้นที่ในกัมพูชาโบราณพอสมควรเพราะว่าพระเจ้าจิตรเสนเนี่ยก็จะรวบรวมผู้คนแล้วก็ไปตั้งบ้านเมืองเกิดเป็นอาณาจักรเจนละนะครับก็จะมีความรุ่งเรืองอยู่ในช่วงประมาณปี 1120 อ่ะจนกระทั่งปี 1250 แล้วก็เสื่อมลงนะครับเสื่อมในสมัยพระเจ้าในสมัยพระธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่1ส่วนยุคที่3เนี่ย เป็นช่วงจะเรียกว่า เป็นช่วงพิเศษก็ได้บางคนก็จะเรียกว่าเป็นทวารวดีในอีสาน อยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 13-14 ครับในช่วงนี้จะพบเทวรูปที่เป็นพระโพธิสัตว์จำนวนมากยกตัวอย่างที่เขาพบในเขาปลายบัตรนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่าบ้านเมืองในกัมพูชาอ่อนแอลงเขาว่าได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มีทัพจากชวาเชื่อว่าศรีวิชัยนั่นแหละมาตีนะครับกษัตริย์ที่ครองเมืองต่างๆแล้วก็ทำให้อาณาจักรเจนละเนี่ยเสื่อมลงไปเสื่อมไปประมาณ100 กว่าปีอ่ะแล้วก็ทำให้อีสานเนี่ย จะเรียกว่ามีวัฒนธรรมที่เด่นชัดเป็นของตัวเองในยุคนี้นะครับรับพุทธศาสนาแบบมหายานมาจากภาคกลางอันนี้คือยุคที่3ยุคที่4นะครับจะเป็นยุคที่ เกิดขึ้นหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่2พยายามจะฟื้นฟูอารยธรรมใหม่แต่ว่ามันมาโตจริงๆในสมัยพระเจ้ายโสวรมันครับ ท่านย้ายเมืองมาที่เมืองพระนครแล้วก็สร้างปราสาทพนมบาแคงแล้วพอมาถึงพระเจ้าชัยวันที่4กับพระเจ้าราเชนทรวรมันก็ขยายอำนาจมาถึงอีสาน แล้วก็ค่อยๆกลืนอีสานดองกับราชวงศ์ในอีสานแต่ว่าพอมาถึงยุคที่5เนี่ยกลายเป็นว่าราชวงศ์ในอีสานเนี่ยเป็น DNA สำคัญที่เปลี่ยนแปลงอารยธรรมของเมืองพระนคร กลายเป็นว่า อีสานเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่ชื่อว่าราชวงศ์มหิธรปุระฮะแล้วก็เข้าไปมีอำนาจในเมืองพระนครแล้วก็กลายเป็นกษัตริย์ที่สำคัญก็คือพระเจ้าชัยวันที่6สุริยวันที่2ชัยวันที่7เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก่อนจะมาถึงยุคที่5ที่ราชวงศ์มหิธรปุระเนี่ย เป็นราชวงศ์หลักของอารยธรรมชุดนี้มันจะมี1 2 3 4ที่มันมีการติดต่อสัมพันธ์นะฮะกับทั้งกัมพูชากิ่งหนึ่งกับทั้งภาคกลางอีกกิ่งหนึ่งครับคราวนี้ประวัติศาสตร์แบบที่มัน เห็นภาพเป็น shading อย่างเงี้ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มันจะไม่อยู่ในสงครามวาทกรรมเพราะว่าในสงครามวาทกรรมเราต้องการแค่ขาวกับดำฮะ ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครกันแน่ราชวงศ์มหิธรปุระเป็นของไทย หรือเป็นของกัมพูชากันแน่ในสงครามวาทกรรมมันเป็นแบบนั้นมันไม่ต้องการรายละเอียดมันไม่ต้องการ shading ฮะ ในยุคพระเจ้าชัยมันที่7เนี่ยจะสังเกตว่าท่านเนี่ยเปลี่ยนไปนับถือพุทธวัชรยานแล้วก็พุทธวัชรยานเนี่ยถามว่ามาจากไหนโดยส่วนตัวผมนะผมตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
ภาคกลางบ้านเราเด่นพุทธศาสนามาโดยตลอดเลยล่ะ
ครับ
แล้วก็เราค่อยๆส่งต่อพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปยังพิมาย อย่างที่เห็นนะว่าช่วงพุทธศตวรรษที่13 14อีสานใต้มันจะแบ่งเป็น2พื้นที่ฮะ ถ้าค่อนไปทางตะวันออกเนี่ยมันจะเป็นฮินดูไสยวนิกายแต่ว่าถ้าค่อนมาทางตะวันตกเนี่ยอย่างเมืองพิมายมันจะเป็นพุทธมหายานอย่างที่เราพบรูปเคารพจำนวนมากอะแล้วก็เมื่อคืนอันนี้เป็นพุทธมหายานแล้วก็แม้แต่ปราสาทพิมายเองอะนะ ในขณะที่ที่อื่นเนี่ยเขาเป็นฮินดูแต่ว่าพิมายเนี่ยแสดงความเป็นพุทธอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครที่โดดเด่นเรื่องพุทธศาสนามากที่สุดผมคิดว่าภาคกลางแล้วก็อีสานทางฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยเด่นสุด แล้วก็โดยส่วนตัวผมมองว่าส่งอิทธิพลให้กับพระเจ้าชัยมันที่7ครับท่านสร้างอโรคยาศาลาท่านสร้างธรรมศาลา ท่านสร้างราชมัคคาซึ่งมันเป็นสิ่งก่อสร้างสำหรับชาวบ้านคือความที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ไม่เคยเจอในวัฒนธรรมที่ปรากฏอยู่ในกัมพูชาเมืองพระนครมาก่อนอันนี้ผมก็สงสัยว่า ลักษณะแนวคิดแบบนี้มันน่าจะมาพร้อมกับพุทธศาสนาซึ่งมันมีถิ่นกำเนิดมาจากภาคกลางแล้วก็ภาคอีสาน คราวนี้ทำไมผมต้องพูด4จุด เพราะว่าเราจะเห็นว่าที่จริงการ ผลัดใบของราชวงศ์เก่าไปสู่ราชวงศ์ใหม่ ที่เรียกว่าราชวงศ์เขมรเนี่ยนะ มันไม่ได้ผลัดใบครั้งเดียวฮะมันผลัดใบหลายครั้งแล้วมันค่อยๆเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกว่า คนที่เป็นคนเขมรเนี่ย ไม่ได้สืบมา จากในสมัยก่อนเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยถ้าดูจากการผลัดใบสี่หนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะมันก็สืบมาบ้างเพียงแต่ว่าประเด็นที่ตอนนี้เขายกขึ้นมาก็คือว่าทำไมราชวงศ์ขแมร์ซึ่งสืบมาจากเขมรตั้งแต่ในสมัย หลังจากปี 1879 ทำไมจึงไม่สร้างปราสาททำไมจึงไม่เชื่อในคติการบูชาแบบเทวราชเหมือนกับอยุธยาทำไมจึงไม่เป็นแบบนั้นอันนี้มันจะเป็นจุดที่นักวิชาการของเราเนี่ยเอามาพูดอยู่บ่อยๆเอามาขยี้อยู่บ่อยๆคราวนี้ ถ้าถามผมนะครับ ถ้าตอบแบบตามเนื้อผ้านะแบบนักวิชาการคือมันเป็นไปได้สองทางครับทางแรกก็คือมันเป็นราชวงศ์ใหม่จริงๆเหมือนกับพระเจ้าปราสาททองอะครับที่ไม่ได้สืบมาจากราชวงศ์พระร่วงของอยุธยา อันนี้ก็เช่นกัน ในสมัยนั้นก็เป็นไปได้อยู่ว่า พระบรมนิพพานบทเนี่ยซึ่งเริ่มครองตั้งแต่ปี 1889 นะถ้าดูจากหลักฐานฝ่ายไทยไม่ได้สืบมาจากพระเจ้าชัยรมันปรเมศวร ไม่ได้สืบมาเลยนะครับประการที่สองมองอีกมุมหนึ่ง สืบมาบ้างเป็นลูกหลานห่างๆเพียงแต่ว่าวิถีทางของท่านเนี่ยไม่ได้ใช้วรมันอีกต่อไป เพราะว่าเปลี่ยนมาเป็นพุทธเถรวาท แล้วก็ไม่ได้มี พราหมณ์ที่จะทำพระราชพิธีต่างๆเหมือนแต่ก่อนคือเพราะฉะนั้นถ้าตอบตามวิชาการจริงๆมันต้องมองเป็นสองทางครับแต่ว่าหลักฐานที่มีแน่ๆนะครับก็คือการสร้างเส้นทางราชมัคคาครับ มาพิมายแล้วก็เห็นได้ชัดว่าท่านต้องการจะสร้างความเจริญให้กับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเป็นในสมัยอื่นเนี่ยก่อนหน้านี้ ที่จริงกษัตริย์อย่างพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งก็ตั้งใจ จะขยายอำนาจมาที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่ากับพระเจ้าชัยวรมันที่7ครับแล้วอย่างหนึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยบอกออกมาชัดๆว่าท่านสืบมาจากราชวงศ์มหิธร ซึ่งพอเรากลับไปสืบสวนกลับไปสำรวจก็จะพบว่าอ๋อราชวงศ์มหิธรเกิดขึ้นตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่6สุริยวรมันที่ 2คราวนี้มันทำให้เราเห็นความเป็นเนื้อเป็นหนังอะคำว่าราชวงศ์มหิธรอะ
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้นักวิชาการเห็นความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสายเลือดอะประมาณนั้นนะครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นที่นักวิชาการไทยสนใจในระยะหลังเพราะว่านักวิชาการไทย เริ่มต้นจากสุโขทัยไงในขณะที่ในยุคขอมเนี่ยเราไม่มีข้อมูล มันเป็นพื้นที่ที่ต้องการการเติมเต็มเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เราจะเอามา คล้ายๆว่าเริ่มต้นในการเขียนประวัติศาสตร์ในยุคขอมครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร